สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับโยเกิร์ตดัชชี่นะครับตัวนี้เป็นกลิ่นใหม่ของเขานะครับกลิ่นโคล่านะครับเดี๋ยวจะลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเลยครับเฮ้ยโยเกิร์ตกับโคล่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลองชิมกันดูนะจ๊ะแต่อย่างแรกนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับเขียนว่ามีผลิตภัณฑ์จากนมนะครับดังนั้นใครแพ้นมหลีกเลี่ยงนะจ๊ะแล้วก็มีน้ำตาลอยู่สิบเจ็ดกรัมครับมาเดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ตืดๆนี่จ้าข้างบนนี่นี่นี่ โอเคนะเฮ้ยก็มีกลิ่นโคล่า เนี่ยมันก็จะแบบไม่ขาวเนียนนะจ๊ะมันยังมีขาวๆขุ่นๆหน่อยกลิ่นโคล่าตัวเนี้ย พุ่งตรงนะเหมือนกับกลิ่นพวกลูกอมรสโคล่ามากเลยครับคือแบบว่า เนี่ยหลับตาดมก็กลิ่นลูกอมลูกโคล่านะครับแล้วนี่มีใจไหมครับตรงนี้ตรงวุ้นนะครับก็จะมีแบบอะไรเฟี้ยวดำๆนิดนึงนะครับมันเหมือนคล้ายๆโคล่าน่ะโอเคคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะกินหมดแล้วคราวนี้รีวิวรสชาติได้นะครับเฮ้ยเขาบอกว่าโอ้เว้ยเฮ้ย โยเกิร์ตกับโคล่าเนี่ยได้นะครับคือว่ากินไปนะครับถามว่าโค้กโคล่าเนี้ย ใกล้เคียงกับโค้กมากกว่าเป๊ปซี่นะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยคุณจินตนาการเลยครับว่าเฮ้ยมันก็เป็นโยเกิร์ตธรรมดาเนี่ยครับแล้วก็เฮ้ยมีรสชาติของโค้กเข้ามานะครับโคล่าตัวนี้คือโค้กเลยไม่ไม่ได้ใกล้เคียงเป๊ปซี่นะครับถ้าเกิดใครกินพวกน้ำเราจะรู้นะว่าเฮ้ยโค้กมันจะมีความเข้มมากกว่าเป๊ปซี่นะครับ ซึ่งโอเคอะแล้วก็หวานกำลังพอดีนะครับตัวเนี้ย กินไปอะ พูดตรงนะมันก็เหมือนกับอะไรรสชาติเวลาเรากินนะครับลูกอมลูกโคล่าไม่ได้มีแบบเหมือนกับความซ่าอ่อนๆออกมาด้วยเฮ้ยซึ่งก็ทายำได้ดีนะครับก็นะครับยิ่งช่วงนี้แดดร้อนๆนะครับก็อะไรเจอแบบลดความแบบเย็นของโคล่าเข้าไปเฮ้ยโอเคนะแต่นะครับเมื่อประมาณสักสามสี่ปีก่อนนั้นมันจะมีอะไรครับทำเป็นโยเกิร์ตแบบดื่มอ่ะมันไม่กลิ่นโคล่าเหมือนกันนะจ๊ะทุกวันนี้ไม่มีอะไรจ๊ะเจ๊งไปแล้วนะครับเจ้าไหนว่าทำอ่ะจำไม่ได้พี่อั้นเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ก็แบบว่าไม่รู้จะอยู่นานหรือเปล่านะครับตัวก่อนที่จะทำเป็นแบบเฉพาะดื่มอย่างเดียวนะพี่อั้นก็ชอบแต่ว่ามันเจ๊งไปแล้วไอ้ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจเลยครับว่ามันจะอยู่ยาวหรือเปล่านะครับแต่ว่าเฮ้ยโอเคใช้ได้ใช้ได้ยิ่งแบบร้อนๆเนี่ยเฮ้ยกินไปเจอกลิ่นโคล่าโอ้โอ้นะครับโอ้โอเคครับเริ่มจากการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยครับลืมที่ใครอยากสนับสนุนพี่อั้นนะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นี้นะครับหรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่อั้นได้ครับโอเคครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า